เคยไหมครับ คือซื้อรอกมาแล้วมันก็จะมีบอกใช่ไหมว่าเราต้องใส่สาย PE เท่าไหร่ อย่างที่รู้กันอย่างสายยอดนิยมอย่าง วาย จี เค ก็ไม่มี diameter บอกนะฮะ Varivas ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่นิยมก็ไม่มี diameter บอก ตัวที่มี diameter บอกแล้วผมชอบใช้ก็คือ Major Carp นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมก็กลับมาบ้าน <laughs> พยายามหาข้อมูลว่า เฮ้ย standard ของสาย PE ญี่ปุ่นที่เราชอบใช้กันอ่ะ มันมีไหม ซึ่งก็ไปเจอนะครับว่าอยู่บนเว็บของ Varivas นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บริษัทในญี่ปุ่นที่เป็น member ของ JAFTMA นะครับ หรือ Japanese Fishing Tackle Manufacturer Association นะครับ ซึ่งเขาจะมี guideline ของเขาก็คือเป็น JAFS Standard นะครับสำหรับ Fishing Line หรือไซส์ของสายตกปลานั่นเองนะฮะ จริงๆมันมีทั้งของไนลอน fluoro ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่พูดถึงแล้วกัน ผมพูดถึง PE เขากำหนดไซส์มานะครับ โดยบริษัท ยี่สิบเจ็ด บริษัทที่อยู่ในเครือเนี่ย เวลาผลิตสาย PE ตามไซส์ต่างๆ จะต้องใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมจะพูดถึงสายที่เรายอดนิยมนะ บ้านเราใช้กันบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ศูนย์จุดหก นะครับ diameter จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ศูนย์จุดแปด diameter จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม PE หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง PE หนึ่งจุดห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ PE สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่สอง อันนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยว list เต็มผมจะใส่ลงไปใน description อีกทีหนึ่งอ่าผมเชื่อว่า ยี่สิบเจ็ด บริษัทที่อยู่ในเครือเนี่ย ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมาหรอก แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่ผลิตสายเหล่านี้เขาก็จะต้องใช้ standard นี้ ผมว่าผมเชื่อว่า Shimano Daiwa ก็คงอยู่ในเครือนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อสาย PE ต่างๆ แล้วเราไม่รู้ขนาด ให้เราเทียบกับตารางนี้ได้เลย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าเป็นของจีนอย่างที่รู้กัน ถ้าจีนแบบยี่ห้อดีๆหน่อยก็อาจจะมี standard แต่ถ้าจีนที่ยี่ห้อไม่ดีก็ไม่ได้เคลมตรงตามที่เขาบอกนะครับ ส่วนสายที่มันนอกเหนือจากเนี้ย แต่ถ้าเขาอยู่ใน JAF อะไรเนี่ยเขาก็จะมีต้องระบุนะฮะ อย่างเช่นของนี่ไง เนี่ยก็จะต้องระบุระบุออกมาว่า เอ้ย ของเขาเป็นสายอย่าง PE ศูนย์จุดแปด ตัวนี้ก็ diameter มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เอง ซึ่งถ้าเทียบกับ diameter ของ PE ที่กำหนดนะครับ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นสายของ Major Carp มันเล็กกว่า เขาก็เลยต้องเขียนออกมาให้เห็นนั่นเองนะฮะ ก็เทียบกับตารางนี้ ถ้าคุณซื้อรอกแล้วคุณจะใช้สายของญี่ปุ่น ก็เทียบกับตารางนี้แล้วก็สามารถพอจะประมาณคร่าวๆได้ เพราะว่ายังไงเวลาซื้อรอกมันคงไม่บอกทุกไซส์ที่เราใส่ได้หรอกว่าว่าเฮ้ยที่เราอยากใส่อะว่ามันใส่สายอะไรได้เท่าไหร่ คลิปนี้มาสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะตอนนี้ยอด sub ไม่ค่อยขึ้นเลย